สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้แรนดอมนะคะ เราจะทำนายกันด้วยไพ่ Heaven and Earth ไพ่ชุดนี้ สวยคลาสสิกแล้วก็มีความแบบ ดูลึกลับนิดๆ เป็นไงกันบ้างคะ สุขเศร้าเหงาเพราะรักหรือเปล่า คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะคะ ขอให้ทุกคน ได้รับพลังงานที่ดีๆ ขอคำทำนายสำหรับ เจ้าของดวงชะตานี้ ควีนถ้วย แล้วก็6เหรียญ ไพ่ดีนะคะ แล้วก็ไพ่แม่ชี แล้วก็คิงดาบ Justice 7ดาบ 6ถ้วย 7ถ้วย The Sun พระอาทิตย์ส่องแสงงดงามสว่างไสว แล้วก็5ดาบ Hangman The Emperor The World โอเค เรามาดูเรื่องความรักก่อนนะคะ <coughs> ควีนถ้วย 6ถ้วย 7ถ้วย คุณเป็นคน อารมณ์อ่อนไหว อ่อนโยน เต็มไปด้วยความรัก แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆ หรือว่าคนรักเก่าที่ส่งผลต่อจิตใจของคุณ ทำให้คุณอะลังเลหรือว่าสับสน ความรู้สึกสับสนที่มันเกิดจากตัวเรา ก็คือให้คุณชัดเจนกับตัวเองว่าต้องการอะไร แล้วก็อย่าปล่อยให้ความหลังหรือความไม่แน่นอนมาทำให้คุณไขว้เขว เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แต่ว่าต้องเลือกให้ดีนะคะ แล้วก็ Hangman กับ The Sun สุขภาพเนี่ย โดยรวมแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อาจจะไม่ได้แบบว่า เขาเรียกอะไร อาจจะไม่ได้แบบเข้มแข็งบ้าพลังอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าอยู่ในจุดที่ว่าดี คือบางครั้งอ่ะคนเราสุขภาพโดยรวมดี แต่ว่าติดอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องอดทน แต่ว่าแล้วก็คือจะมีชีวิตที่แข็งแรง แต่ว่าความรู้สึกภายในเนี่ยมันเหนื่อยๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือต้องรอให้เวลาช่วยให้เราฟื้นตัว โอเค แล้วก็ มาที่ งานนะคะ The Emperor ไพ่5ดาบ ไพ่ Justice งานของคุณน่ะมีความมั่นคง คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำ แต่ช่วงนี้อาจจะมีความกดดัน หรือว่าเจอความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน มีคนที่มีอำนาจเหนือกว่าอะไรแบบนี้ต้องใช้ ความยุติธรรม แล้วก็ การตัดสินใจที่มีเหตุผล ใช้เหตุผลต่อสู้ไม่ใช้อารมณ์ โอเค แล้วต่อไปเรื่องการเงิน ไพ่6เหรียญกับ7ดาบ คุณมีโอกาสที่ได้รับเงินหรือว่ามีการช่วยเหลือ เรื่องการเงิน แต่ว่าให้ระวัง การใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือว่าถูกคนเอาเปรียบ เช่นมีคนมายืมแล้วก็ไม่ให้คืน คือเหมือนกับว่าเราได้รับความช่วยเหลือมา เสร็จแล้วเราก็จะแบบใจดี มีคนมายืม แล้วเขาก็ไม่คืน หรือว่ามีรายจ่ายแอบแฝงที่เราไม่ทันได้คิด ก็คือจัดการการเงินให้รอบคอบนะคะ ตรวจสอบรายรับรายจ่ายให้ดี แล้วก็คำแนะนำ ไพ่ The World เนี่ย แสดงให้เห็นถึงช่วงที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิต มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านของชีวิต อาจจะเป็นการสิ้นสุดของบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้น คือการที่เรื่องราวที่จบลงบางเรื่อง มันการจบลงมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ไพ่คิงดาบเนี่ยเขา ให้คุณใช้เหตุผล ความเฉียบแหลมสติปัญญา ในเรื่องทุกๆเรื่อง เรื่องสำคัญ ให้เหตุผลให้ใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์ ข้อสรุป ความรัก ให้จัดการอารมณ์แล้วก็ความลังเลของตัวเอง เลือกทางที่เหมาะสมเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณ สุขภาพ ให้ดูแลตัวเองให้สมดุลทั้งกายแล้วก็ใจ อย่าเครียดเกินไป การงานใช้เหตุผลในการจัดการปัญหา แล้วก็ระวังเรื่องความขัดแย้ง การเงินวางแผนการเงินให้รอบคอบ อย่าประมาท กับเรื่องเงิน เงินเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตนะคะ คนไหนที่แบบ เป็นเด็กอาจจะยังแบบไม่ค่อยรู้ซึ้งถึงคำนี้ แต่คนที่มีชีวิตมาถึงช่วง วัยทำงาน วัยกลางคน อันเนี้ยจะรู้ซึ้งได้ดีเลยว่า ทุกลมหายใจของชีวิตต้องใช้เงิน จัดการการเงินให้ดีค่ะ ให้รอบคอบให้มาก ยังไงก็ขอให้มีทุกวันที่ดี ขอให้มีความสุขสดใส มีชีวิตเรียบง่ายบริบูรณ์พรั่งพร้อม ขอบคุณมากๆ แล้วก็สวัสดีนะคะ